بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องมุสลิมที่มีเกียรติท่านผู้ชมที่กำลังติดตาม รับชมรายการทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ รายการเอ็กซเรย์สังคม กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังพูดคุยกำลังวิเคราะห์ถึงโรคร้ายถึงมารยาทหรือนิสัยบางอย่างที่เราอาจจะเกิดขึ้นโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับแต่หน้าที่ของเรา เราจะต้องนำอิสลามหน้าที่ของเรานำสิ่งที่ดีงาม ให้กับคนรอบข้างนะครับนั่นคือมุสลิมที่แท้จริง คนที่อยู่รอบข้างเขา จะต้องได้รับความสุข กับการยืนอยู่ของเขามุสลิมที่แท้จริงทุกที่ที่เขายืนอยู่มีแต่สิ่งที่อยู่รอบข้างจะได้รับความสุขความพอใจ นะครับในในรายการของเราก็เช่นเดิมกับเช่นเดิมกับผู้ร่วมรายการพบกับอาจารย์ชาฟารีไม่มาดก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์เรา ในในตอนที่ผ่านมาถ้าพี่น้องได้ติดตามรายการเอ็กซเรย์สังคม จะพบได้ว่าเรากำลังพูดคุยถึงเรื่อง บทบัญญัติของอิสลามที่ว่าด้วยเรื่องการสนใจหรือเอาใจใส่แค่ต่อความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งเรากำลังที่จะพูดว่า เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในสังคมของเราถูกนำมาหยิบยกมาพูด น้อยน้อยมากอาจารย์ซึ่ง จนบางครั้งเราทำร้ายคนอื่นไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำแต่เราครับไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวต่างๆนี้เราจะต้องมาศึกษาค้นคว้ากันนะครับ ในตอน ก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยถึงมารยาทต่างๆกับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นมารยาทในการเข้าบ้านก็อนุญาตมารยาทในการเตือนทักษะหรือเทคนิคการเตือนเตือนคนอื่น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องมี ความรู้ต้องเข้าใจ เช่นเดียวกันกับอาจารย์วันนี้ผมยังมองว่ายังมีอีก อีกอีกบางบางบางมารยาทที่เราจะต้องทำความเข้าใจ หนึ่งในนั้นในวันนี้คือมารยาทที่เราต้องทำในกรณีที่เราจะ มีกรณีคนตายขึ้น ในสังคมของเราในชุมชนของเราเราจะต้องพูดอย่างไรเราต้องให้เกียรติคนที่เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างไรบ้างครับอาจารย์นี่คือประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วะบิฮินัสตะอีนอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ครับพี่น้องผู้ มีเกียรติทุกท่านครับนะก็ขออัลเลาะห์ตอบแทนความดีให้แก่ท่านนะที่เราได้มารวมกัน นะหาความรู้ความเข้าใจในสุนนะห์ของท่านนบี นะเรายอมรับแล้วว่าแบบอย่างของท่านนบี เท่านั้นแต่อัลเลาะห์ยอมรับและเป็นแบบอย่างเดียวเท่านั้นแต่มีความสมบูรณ์ครอบคลุมครอบวงจรในการทำงาน ดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นในสุนนะห์ของท่านนบี นะให้ครบวงจรครอบคลุมการทำงานของเรามันจะมีช่องโหว่และมีอุปสรรค นะ เราทำด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งเราปล่อยปละละเลยปัญหามันก็เลยเกิดดังนั้นการที่ปัญหาเกิดขึ้นมาในสังคมของเรานั้น เราจะพูดว่าเกิดเพราะอิสลามหรือเกิดเพราะเราเอาซุนนะห์เข้ามา เป็นการพูดปันนีถือว่าเป็นการ หมิ่นประมาทต่อซุนนะห์ของท่านนบีเป็นความผิดนะ
กับ กับเป็นคำพูดที่ผิดเป็นความการพูดที่ผิด
ดังนั้นข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในการทำงานหรือในสังคมในแม้ในตัวของเราเองนั้นเราจะต้อง ทำความเข้าใจใช่ไหมว่าเกิดอันเนื่องมาจากเรานั้นละเลยในซุนนะห์นะแม้ว่าเรากำลังค้นหาซุนนะห์อีกด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งเราละเลยนี่คือเตมาของบะละนะเตมาของการทดสอบหรือฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง
ครับ เดี๋ยวก่อนครับ
ในความไม่เข้าใจอาจารย์ครับ
ก่อนที่อาจารย์ผมจะเสริมตรงนี้ครับน่าสนใจมากพี่น้องที่อาจารย์ชาฟรีบอกกับเรา ว่าในวันที่เรากำลังมุ่งมั่นแสวงหาสุนนะห์อยู่ในด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งเรากลับละเลยจะทำให้เกิดความบกพร่องทำว่าจริงๆแล้วศาสนาก็ล้อศาสนาอิสลามครบถ้วนสมบูรณ์ครอบคลุมทุกวิธีในการดำเนินชีวิตแต่ปัญหาก็คือตัวของเราไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ศาสนาก็ล้อไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ใช่ว่าเอาสุนนะมาแล้วทำให้เราทุกคนแตกแยกมาเพราะสุนนะนบีเนี่ยเพราะบทสุนนะเนี่ยทำให้แตกแยกเป็นคำพูดที่ผิดมากๆ
ครับ ครับ
แต่วันนี้คือเราไม่สามารถเข้าใจอิสลามได้ครอบคลุมในทุกๆมิติในการดำเนินชีวิตเราไปศึกษาด้านหนึ่งแต่กลับปล่อยปละละเลยด้านหนึ่งกับนี่ที่ผมก็แสงอาจารย์ก็ตรวจครับ
ครับ เมื่อความเข้าใจของเราถูกแบ่งส่วนหรือให้ความสำคัญในมุมหนึ่งและก็อีกมุมหนึ่งเราเรากลับกลายเป็นคนใหญ่แต่แรกให้ให้นักไปนะคือไม่รู้
ครับ
กลายเป็นว่าบางครั้งการทำร้ายผู้อื่นโดยแต่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา แต่กลับนะยึดถือหลัก หลักฐานและอ้างเป็นความชอบธรรม
ครับ
การทำให้คนหนึ่งไม่เอาศาสนาแต่เราอ้างความชอบธรรมว่า
ครับ
มันต้องเป็นแบบนี้แหละเพราะเราต้องการเอาซุนนะห์มาใครปฏิเสธปฏิเสธใครนะบางครั้งมาตรฐานแต่ท่านนบีใช้กับกุฟฟาร์กุเรช
ครับ
ในการด่าวะ เราเอามาตรฐานนั้นเอามาใช้กับมุสลิม แต่กล่าวชะฮาดะห์และก็อยากจะไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์เพียงแต่ไม่เข้าใจในบางจุดบางประเด็นเรามาตั้งมาตรฐานเขาไว้เหมือนกับกุฟฟาร์หรือมุชริกอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายนะ
ครับ
ดังนั้นเรื่องราวที่เราแล่งมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนนะ
ครับ
ในในคอลัมน์ของเรา
ครับ
ในรายการเอ็กซเรย์สังคมนั้นพยายามนำจุดจุดอ่อนหรือ
ครับ
จุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาแต่งเติมให้มันเกิดความสมบูรณ์ในการทำงาน
ครับ
ในการอยู่รวมกันในสังคมเพราะเราต้องการจะสร้างไม่ใช่ทำลาย
ครับ ครับ
เราต้องการจะก่อสร้างความแข็งแกร่งกับสังคมของเราไม่ใช่ต้องการที่จะมาทำลายโดยอ้างความชอบธรรมหรือความถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
ครับพี่น้องจากประเด็นที่อาจารย์ยืนมาแรกเดียวนี่
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของ
ก็คือ
เราจะต้องเอ่อเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของพี่น้อง
ครับ ครับ
ในหลายๆด้าน
ครับ
คนที่โยแต่สวน
ครับ
ไม่ใช่โยในสวนนะ
อ่าก็โยคนเดียว
โยแต่สวนโยในป่าโยในอาสมของเขานั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องมาคำนึงถึง
ครับ คนแต่เยอะแต่ชวนก็โยคนคนโยคนเดียวนะคนโยแต่ชวน
ผลกระทบ กับ คนโยคนเดียวไม่ต้องคำนึงถึงผลกระทบ
ครับ ครับ
ที่เกิดกับสังคมเพราะเขาอยู่ตัวคนเดียวแต่พวกเราเนี่ยต้องโยมัสยิดต้องโยโรงเรียนต้องเดินไปตลาดต้องนั่งร้านน้ำชาต้องไปงานมัสยิดต้องพูดให้ผู้อื่นฟังและบางครั้งต้องฟังการพูดของผู้อื่น
ครับ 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 ต้องโยรวมกับคนคนอีกหลายๆอาชีพ
แสดงว่าการเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของบุคคลอื่นนั้นถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องคำนึงก่อนที่เอาความจริงไปให้
ครับ ครับอืม
นะครับดังผมเคยพูดมาแล้ว ถึงที่นี้การเอาให้ความรู้สึกเอาใจใส่ความรู้สึกนะเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับคนเตะตายไปแล้ว นะ
ครับ
บางครั้งเรามองว่าคนตายไปแล้วนี่มันก็ มันก็ไม่มีอะไรแล้วเราจะวิจารณ์วิพากษ์อย่างไรก็ได้ในกรณีคนตายนั้นเป็นคนไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าเป็นคนดีเป็นคนมีคุณธรรมเป็นคนที่มีบุญคุณต่อสังคมต่อผู้คนมากมายอันเนี้ยเคยถ้ากล่าวถึงพวกเขาก็จะกล่าวว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์
ครับ
เพราะขออัลลอฮ์ทรงเมตตาแต่บางคนตายในฐานะที่ว่าเป็นศัตรูของอัลลอฮ์
ครับ
นะเป็นคนต่อต้านการดะวะห์
ครับ
หรือเป็นคนที่ต่อต้านซุนนะห์ของเราในสังคมหรือบางคนเป็นคนที่
ครับ
เจ้าพอในเรื่องของดอกเบี้ยเลยในเรื่องของการพนัน
ครับครับ ครับ
ประมาณแล้วเนี่ย พอเขาตายไปแล้วเนี่ย เราจะไปประณามไปยกตัวอย่างนะไปซ้อนและยกตัวอย่างบุคคลเหล่านี้คนไม่ดีตรงเนี้ยเราจะต้องระวังความรู้สึก
ครับ
ไม่ใช่ความรู้สึกของผู้ตาย
ของคนตาย
คนตายไม่มีอะไรแล้วนะครับนะอัลลอฮ์จัดการก็เองถ้าเป็นคนดีอัลลอฮ์ให้สวรรค์ถ้าเป็นคนไม่ดีอัลลอฮ์อาจจะให้อภัย
ครับ คน ครับ ไปครับ
หรืออัลลอฮ์จะประสงค์จะลงโทษอัลลอฮ์ก็ลงโทษเรื่องของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ที่เราคำนึงถึงความรู้สึกในที่นี้ก็คือความ
ครับ ครับ
คำนึงถึงความรู้สึกของคนเป็น
ของญาติของคนตายของญาติของคนตาย
แต่เขาเป็นญาติของผู้ตายกับอาจารย์นะ
ครับ ครับ
บางครั้งเราลืมไปใช่ว่าคนที่ตายนั้นเขาชั่วจริง
ครับ
สมควรที่จะได้รับโทษจริงสมควรที่จะวิพากษ์และวิจารณ์จริง
ครับ ครับ
แต่เราไม่คิดว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆเรานั้นหลานของผู้ตายก็มีครับหรือไม่ก็ลูกของผู้ตายหรือไม่ก็
ครับ เป็น ครับ
เครือ
เครือญาติเป็น
เครือญาติของผู้ตายนะครับนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรามาคิดขึ้นมาเองนะครับว่าเออ
คนใกล้ชิดคนใกล้ชิด ผมทราบกันญาติ ครับ
ไม่โทษเลยกับคนผิดก็ต้องว่าผิดนะตายไปแล้วก็ต้องยกตัวอย่างเผื่อเป็นอุทาหรณ์
ครับ ครับ อ๋อในกลุ่มเป็นอยู่
ตรงนี้เราไม่ไม่ปฏิเสธแต่เรากำลังบอกว่า
ครับ
ให้เรามาระวังความรู้สึกของพี่น้องกันแต่เขาหนังอยู่ข้างเราเนี่ยแต่เขาเป็นซุนนะห์เนี่ยแต่เขาเข้าใจอิสลามเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ให้เราระวังเหมือนกัน นะเพราะมีหะดีษเหมือนกันนะ
อืม ครับ
นะมีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกันนะเพราะท่านนบีได้พูดกับซอฮาบะห์
ครับ
นะ ในกรณีโลกของอบูญะฮัลพี่น้องครับลองกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ของอบูญะฮัล
ครับ
นะอบูญะฮัลไม่ต้องอธิบายตรงนี้นะว่าเขาคือใครครับ
อบูญะฮัล อบูญะฮัลสักฮิตก็ได้เผื่อว่าเผื่ออบูญะ
เอาเอาเชิญครับอาจารย์นะ
อบูญะฮัลหรือว่าอบูละฮับคนเดียวกับอาจารย์ซึ่งมีศักดิ์เป็นเป็นว่า
ครับอืม
เป็นลุงของท่านนบีมีศักดิ์เดียวกับอบูตอเลบ
ครับ
แต่ว่าอบูญะฮัลนี้โต้กล่าวในกุรอานในเรื่องที่ไม่ดีทั้งหมด
ตับบัดยะดา
อัล ตับบัตยาดาอบีละฮะบีวะตับสุเราะห์นี้อัลลอฮ์ลงมาก็เนื่องจากการกระทำของอบูญะฮัลอบูญะฮัลตับได้แล้วคือความไม่แปลเปลืออาจารย์อบูญะฮัล
บิดาของเปลวเพลิง
บิดาของเปลวเพลิงคือนี้คือเจอก็คือมันซื้อแล้ว
อ๋อโทษครับอาบู
บิดาของความโง่เขลา
บิดาของความหัวเขาครับ
ครับแต่คือ อายะห์กุรอานที่เราลงมาในสุเราะห์ตับบัตก็คือเป็นการตำหนิการกระทำของอบูญะฮัลเป็นคนที่ขัดขวางการดะวะห์นบีเป็นคนที่ว่า เป็นศัตรูของนบีนั่นเองนะครับ
หมายถึงนบีไปตรงไหนคนเหล่านี้จะเดินตามหลังพร้อมโดยภรรยา
กับ กับ
นะนบีไปแลกอะไรไปแก้ข้าวไปลบล้างคำพูดของท่านนบีหมด
กับ ครับ กับนี่อบูญะฮัลปันเพื่อกับอบูญะฮัลเดี๋ยวนี้
ซึ่งที่นี่พอมาในยุคของท่านนบีนะ อิกริมะห์ซึ่งเป็นลูกของอบูญะฮัล
ครับ
นะอิกริมะห์เนี่ยท่านนบีก็ได้พูดกับซอฮาบะห์เลยคือ เราต้องคำนึงถึงความรู้สึกของอิกริมะห์
ครับ
นบีบอกว่ายะที่กุมอิกริมะห์ อิกริมะห์นั้นได้มาแต่พวกได้โยกับพวกท่านแล้ว
ครับ
อิกริมะห์บุตรของอบูญะฮัลนั้นได้โยกับพวกท่าน
อบูญะฮัล
เขานั้นเป็นมุมิน
ครับ
และเป็นมุฮาญิดเป็นคนฮิจเราะห์ไปทันไปยังมาดีมาดีนะห์
อ อพยพจากมักกะไปยังมะดีนะห์
เป็นมุมินเป็นคนฮิจเราะห์สุดยอดของของผู้ศรัทธาเลย
ครับ กับ กับคุณลักษณะที่สุดยอดนะครับ
ซึ่งท่านนบีบอกว่าฟาลาตะซุบบูอาบาฮู พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ไปประณามอย่าไปด่าท้อตำหนิ
ครับไปตำหนิ
ผู้เป็นบิดาของเขา
ครับ ก็ไปถึงอย่าไปว่าอบูญะฮัลไอต่อหน้าอิกริมะได้ยิน
อ่า เออคือคือถึงแม้ว่าอบูญะฮัลในความเป็นจริงเขาจะต่อต้านนบีสักขนาดไหน
ครับ
แต่เราจะมาพูดกันต่อหน้าอิกริมะห์นี่ว่าอบูญะฮัลมันก็คือโดยโดยความรู้สึกธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
นะอย่างไรเสียก็คือบิดาของเขาเราก็ต้องคำนึงถึงสักนิดในบางครั้ง
ครับ อบูญะฮัลก็คือเป็นบิดาเป็นพ่อของอิกริมะ
อ่าเป็นพ่อของอิกริมะห์แต่เป็นมุมินแต่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี
ครับ ครับ ครับ
นะซึ่งท่านนบีบอกว่าฟะลาตะซุบบูอาบาฮู อย่าได้ไปประณามอย่าไปด่า
ครับ
ผู้เป็นบิดาของ
อิกริมะ
ของเขาคือให้เกียรติความรู้สึกของเขานะฟาอินนะซับบันมัยยิต
ครับ
ยุซิลฮัย เพราะแต่จริงเราด่าด่าคนตายแต่คนเป็นนั้น
แต่ เป็นการทำลายคนเป็น
คนเป็นนั้นรู้สึกปวดร้าวเจ็บปวดรำคาญนะวะลายับลุกุลมะยิตแต่คำด่าของเรานั้นจะไม่ถึงมายัด
เจ็บปวด ครับ กับมายัดไม่ได้ยินแล้วคนที่ตายไปแล้ว
จะไม่ถึงคนตาย นี่คือนี่คือตัวอย่างแต่แต่จริงใหญ่มากที่เราควรที่จะศึกษา
กับกับมาชาอัลลอฮ์ตัวอย่างที่เด่น
นะเราอยู่รวมกันนะ
ตัวอย่างเด่นชัดมากอาจารย์มาตรงนี้ก็ผม
ครับ ฉะนั้นในสังคมของเราทุกวันเนี่ยบางครั้งเราต้องคำนึงถึงความรู้สึกอันนี้ในบางครั้งไม่จำเป็นต้องคนตายหรอกนะแม้กระทั่ง
กับ
คนยังมีชีวิตอยู่นี่แหละนะบางครั้งก็เป็นญาติกับเพื่อนของเราแต่เราจะต้องคำนึงถึงการที่จะไปพาดพิงบุคคลนึงนะ
กับกับ กับ อืม กับนะ
เพราะใครๆนะโดยธรรมชาติที่อัลเลาะห์สร้างมานั้นหัวใจของเขาย่อมจะจะรักใครเครือญาติหรือญาติใกล้ชิดของเขานะครับ
กับกับ ต่อให้เขาคือเขาญาติเขาก็จะเป็นคนอย่างไรกันแล้วแต่นะครับนี่คือตัวอย่างที่สำคัญครับเด็กเดียวอาจารย์ ได้โยงมาตั้งแต่ว่าเรื่องของการที่เราไม่ไปตำหนิ
ครับ
ผู้ตายต่อให้ผู้ตายจะเป็นคนที่ ไม่ดีคนชั่วก็ตามแต่เพื่อรักษาน้ำใจของคนที่เป็นของญาติคนตายก็เนี่ยอักริมะ
ครับ
อักริมะนี่ถือหนึ่งจากแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ในยุคต้นๆของอิสลามเช่นเดียวกันอักริมะบินอบีบินอบีญะฮัลแต่ว่าบิดาของเขาหรือพ่อของเขาอบูญะฮัลเมื่อที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าถือว่าเป็นคนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่านนบีมูฮัมมัด แต่มาในบทของลูกชายนี่เป็นซอฮาบะห์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นแม่ทัพในไร่สมรภูมิรบเป็นคนที่มาเชิดชูคาลิมะตุลลอฮ์ฉะนั้นจะไปว่าไอ้ไปว่าอบูญะฮัลนี่ก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของลูก
อาจารย์กับตรงตรงนี้ผมขอขยายความเติมไปนิดนึง
ก็เช่นเดียวกันครับ ครับ
ที่นี่นะเอาความเป็นจริงของบริบทบริบทของสังคม
กับ กับ ครับในความจริง
แม้ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับผู้ตายก็ตามแต่เกี่ยวโยง
กับ
เกี่ยวโยงกับสังคมเกี่ยวโยงกับเอ่อเอ่อแคว้นเกี่ยวโยงกับไอ้ ไอ้เชื้อชาติชนชาติภาษาบางครั้งเนี่ยนะอย่างเช่น
ชาติ กับ
สมมตินะยกตัวอย่างเราไม่ชอบคน ไม่ชอบคนอาหรับสมมติ
กับ
นะ และในขณะเดียวกันคนอาหรับอยู่กับเราหรือไม่ก็โลกล้านก็คนอาหรับอยู่กับเราเราบอกว่าคนอาหรับนี่ไม่ใช่ข้าวถ่ายได้
กับ กับไม่มีมารยาทไม่เข้าตามไม่ได้เรื่อง
แสดงเราไม่ให้เกียรติความรู้สึกนะ นะบางคนไม่ชอบคนพูดภาษามาลายูสมมติข้อโทษนะนี่เป็นการยกตัวอย่างนะคือว่าไม่ชอบบางครั้งโดยบุคลิกของคนคนหนึ่งหรอกแต่เราไม่ชอบ
อ่ากับอ่ากับอ่า กับ แต่เราไปตัดสินใจรวม
แต่เวลาเรามาพูดเราตีคลุมหมดทุกคนและการในขณะเดียวกันคนที่นั่งอยู่ต่อหน้าเราเขาก็มีอาจจะไม่ใช่เป็นคนพูดมาลายูหรือเชื้อสายมาลายูแต่อาจจะเป็นเคยอาจจะเป็นญาติหรืออาจจะเป็นคนที่เคยศึกษามาจากตรงนั้น
ๆกับ กับ เคยมาได้อยู่อาจจะเป็นอ่าญาติอืมอืม กับ
ทั้งหมดนั่นก็เรียกว่าเรื่องของความรู้สึก
กับ
บางคนไม่ชอบ คน สมมติว่า จบมาจากปากี
กับ
สมมติไม่ชอบคนปากีในขณะที่นักเรียน หรือนักวิชาการคนหนึงก็จบจากปากีซึ่งเราไปโจมตีไปกล่าวไปประณาม
กับ อ๋อ
สิ่งสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาของสังคม
ครับนี่คือเป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆกับ
แต่เราจะต้องแปลออกมาให้มันเป็นเป็นตัวเป็นเป็นจริงๆว่าเออนี่แหละปัญหาที่เกิดขึ้นมาฉะนั้นการ
กับกับ กับ
ปัญหาการแบ่งแยกกันเล่นผักกันเล่นพวกอันนี้จบมาจากอาหรับอันนี้จบจากซาอุอันนี้จบลิเบียอันนี้จบจากชมพูทวีป
ครับอืม ครับ ครับ
ในบางครั้งการพาดพิง โดยที่เราไม่รู้สึกนะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย
แต่เขานั้นมีความรู้สึกว่าเออ
แต่คนจะได้ยินนี่คือการการมันต้องทำ
ครับนะคู่สนทนาของเราบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเขากำลังดูถูกเราว่าเรานี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงครับเป็นซุนนะของท่านนบี
ครับน่าคิดมากๆเลยตรงที่อาจารย์ชวรีบอกตรงนี้คือเราได้โยงมาตั้งแต่มารยาทที่เราต้องแก้ความรู้สึก ญาติของผู้ตายแต่มาวันนี้แม้กระทั่งเรื่องของนี้แหละเรื่องของความเป็นชาตินิยมเรื่องของการตะอัซุบนี่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากบางครั้งที่ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนที่อาจารย์บอกนั่นในบัวเร่งแขกนั่นบัวเร่งมาลายู
ครับ
เราพูดไปง่ายๆพูดไปปล่อยๆโดยไม่ได้คำนึงความรู้สึกแต่คนที่นั่งข้างเราอาจารย์คนที่นั่งข้างเราเป็นโลเคย คนมาลายูก็ได้เป็นโลเคยได้เราจำเป็นจะต้องคำนึงความรู้สึกของคนอื่นนี่คือเรื่องของเราที่กำลังมาพูดกันเราจะต้องกลับมาทบทวน สิ่งที่เป็นอยู่ในสังคมว่าวันนี้ที่เราเป็นเรายืนอยู่ในบางครั้งเราพูดไม่ได้คิดแต่กลับทำลายความรู้สึกของญาติพี่น้องของเราเพื่อนร่วมของเราไม่น้อยอาจารย์ที่เริ่มเรื่องนี้ครับ
ครับพี่น้องครับนี่คือรายละเอียดนะแต่ไม่ได้นอกเหนือจากอัลอิสลาม
ครับ
นะ ตัวบทแต่ผมเอามาหยิบยกก็คือการประณามคนที่ตายไปแล้ว
ครับ
ให้เราระวังว่าจะไปกระทบความรู้สึกกับคนที่เป็น
ครับ
เพราะเขาเป็นญาติ
เรื่อง เรื่องหะดีษที่อาจารย์ยกมาเดี๋ยวก็คือเป็นหะดีษที่กล่าวถึงอักริมะห์หรือก็อบีญะฮัลแต่เราสามารถดึงเข้ามาสู่บทเรียนกับชีวิตของความเป็นจริงได้นะครับพี่น้องนี้ต้องเข้าใจอย่างครอบคลุมเหมือนที่เราพยายามพูดกันตลอดว่าบางครั้งหะดีษหนึ่งเรารู้จักในในในด้านหนึ่งในมิติของเรื่องฟิกแต่ขณะเดียวกันหะดีษเดียวกันนั่นแหละบรรดาอุลามะบรรดานักวิชาการผู้มีเกียรติอาวุโสทั้งหลายเขาก็ดึงมาเป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของรัฐศาสตร์ของการอยู่รวม
ครับ
เรื่องสังคมศาสตร์เรื่องของการอยู่รวมในสังคมได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับอาจารย์
และอีกอย่างนึงครับ คนที่ตายไปแล้วนั้นจริงๆแล้วคือมันจบแล้วบัญชีของเขาไม่ควรที่จะนำมาคุดคุยนำมารื้อฟื้นโดยมารยาทแล้ว
ครับ บัญชีต้องปิดไปแล้ว
นะเพราะว่าแต่จริงนบีว่าอย่าได้ไปประณามอย่าไปด่าว่าอย่าได้ไปโจมตีบรรดาผู้ที่ตายไปเสียแล้ว
ครับ
เพราะอะไรเพราะเขาได้ผ่านมาแล้ว
ครับ
ในในสิ่งที่เขาทำนั้นมันผ่านพ้นมาแล้วมันจบไปแล้ว
จบไปแล้วบัญชีของเขาบอกปิดแล้วแล้วก็ไม่ได้ยินแล้ว
นะเพราะฉะนั้นโยที่เราเวลาที่เลือกกับคนที่เลือกเราจะมาคุยกันนะส่วนคนที่ตายไปนั้นมันก็จบแล้วดังนั้นหนึ่งเราเสียคะแนนเองเราไปว่าคนที่ตายไปประณามไปอะไรแล้วก็ประการที่สองนะญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของคนที่ตายนะเขาก็รู้สึกไม่ดีต่อเรา
ครับ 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 มาครับ
นะดังนั้นคนที่ควรคำนึงสิ่งเหล่านี้มากที่สุดคือหนึ่งคนที่จะต้องอยู่กับสังคม
ครับ
และไม่มีใครที่ไม่อยู่กับสังคมแต่
ครับ
คนที่ว่าสมควรกว่าในบรรดาคนที่อยู่ในสังคมคือคนที่ต้องคลุกคลีกับผู้คนจำนวนมากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบรรดาวิทยากรอาจารย์
ครับครับ
หรือพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ทำงานกับผู้คนเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ให้มาก
ครับ ครับต้องยกผู้คนที่หลากหลายอาชีพไล่เพศไล่วัยต้องต้องต้องเข้าใจความรู้สึกของคนหลายๆกลุ่ม
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นศิลปะเป็นหลัก อย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจเช่นเดียวกันเหมือนเรื่องที่เรากำลังพูดคุยกัน ว่าเราจะต้องแค่ความรู้สึกเอาใจใส่ความรู้สึกของคนอื่นให้มากเหมือนที่เราสนใจในเรื่องของเราบางครั้งเราจะปล่อยให้มันเฉยๆไปไม่ได้อาจารย์ได้ได้ที่เราคือพูดปล่อยๆไปคือไม่ต้องคิดได้มาก
ครับ
ในที่สุดกับทำลายคำพูดแค่หนึ่งคำพูดหนึ่งประโยคกับทำลายความรู้สึกของคนไปยังย่อยับคนคนหนึ่งต้องงั้นออกจาก อิสลามคนคนหนึ่งต้องเสียใจต้องงั้นออกจากสุนนะของท่านนบีเนื่องจากคำพูด ของคนเพียงไม่กี่คนหรือคำพูดเพียงไม่กี่คำฉะนั้นเราในวันนี้เราจะต้องกลับมาทบทวนตัวของเราต้องกลับมาทบทวนถึงที่เราเป็นต้องกลับมาทบทวนว่าวันนี้ที่เรากำลังพูดอยู่นะครับฉะนั้นจวงก่อนจะหมดเวลาผมอยากให้อาจารย์ได้เสริมเรื่องนี้ได้เป็นการปิดท้ายไปเลยครับ
ครับนะผมอยากจะ บางครั้งผมเองได้ได้ยินคำพูด ในทำนองที่ว่าคือ การเทการนำเสนอลักษณะแบบเนี้ย บางทีพี่น้องไม่เข้าใจพี่น้องบอกว่าเออ พูดอะไรนี่ไม่ได้พูดเรื่องหลักการเลยไม่ได้พูดเรื่องศาสนาเลย
ครับ
คือพี่น้องบางทีอาจจะเข้าใจคำว่าศาสนาก็ว่าหลักการนั่นคืออะไรพี่น้องมองว่าหลักการก็คืออะกีดะห์ถูกต้องอิบาดะห์ถูกต้อง
ครับ
แต่พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้นั่นก็คือสิ่งที่มาประกอบหรือมาเป็นเสมือนกับแฉกันแต่ว่าเป็นดอกไม้ให้กับสถานเถมันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเรา ชีวิตของเราศาสนาของเราเนี่ยคือคือความสมบูรณ์อิสลามคือความสมบูรณ์จริงๆนะครับสมบูรณ์ทั้งอะกีดะห์เตซอฮะห์อิบาดัตเตโตกตองและมารยาทเตสวยงาม
สวยงาม
นะครับนบี มารยาทเตสวยและงดงามไม่เคยมีปรากฏว่านบีได้รับคำตำหนิตรงไหนเลย
ครับ
นะและก็ซอฮาบะห์ของท่านนบีเห็นนบีนี่คือเอาเป็นแบบหมดเลยนะเอาเป็นแบบอย่างทุกอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามแต่เป็นสุนนะของท่านนบีหรือที่นบีสอนซอฮาบะห์นั้นเราก็จะต้องคิดว่านี่แหละคือบทเรียนของเราที่เราจะต้องนำมา
ครับ
ดังนั้นผมอยากจะให้เรานั้นศึกษาบทเรียนจากชีวประวัติของท่านนบีให้มากพอๆกับศึกษาตัวบทแต่เป็นตัวหะดีษ
ครับ
และอัลกุรอานนะครับ
ครับกายะซะกัลลอฮุค็อยรันญะซะสำหรับอาจารย์ชฟรีไมมาดที่ได้สะท้อนถึงบาปบางบาปจำเป็นมุสลิมจำเป็นในสังคมจะต้องตื่นตัวเรื่องนี้ครับ สำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัสซะดาตวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์